เอาละฮะก็สวัสดีคุณผู้ชมด้วยกันเลยนะ เดี๋ยวผมจะมาสอนคุณผู้ชมโหลดเกมเอ่อ พับจีไส้กรอกหรือว่า Sausage Man ผ่านโปรแกรม BlueStacks นั่นเองนะ แล้วก็วิธีแก้เมาส์กระตุกด้วย ผมบอกเลยว่ามีบางคนหลายคนที่ดาวน์โหลดเอ่อดาวน์โหลดมันมาแล้วก็เมาส์กระตุกหันไม่ค่อยไปนะฮะ ผมมีวิธีแก้อยู่มันมีวิธีปรับ อ่ะโอเค ขั้นตอนแรกก็ เปิดเว็บขึ้นมาเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดมาให้นะ ดาวน์โหลดเอ่อ BlueStacks ขึ้นมาเลยฮะ ดาวน์โหลดไป แล้วก็รอ อ่าดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็เปิดเลยฮะ ก็ติดตั้งไปเลย แล้วเราก็รอนะ อันนี้แล้วแต่เน็ตของคุณผู้ชมนะว่าจะโหลดเร็วโหลดช้านะ อันนี้ก็รอแป๊บเดียว อ่ะ เดี๋ยวผม skip ภาพไปให้ตอนที่มันติดตั้งเสร็จเลยแล้วกัน โอเค ไปกันเลย let's go โอเคฮะ ก็หลังจากที่มันติดตั้งเสร็จแล้วเราก็เข้ามาตรงนี้ก่อนเลยอันดับแรก เราก็ตั้งค่าก่อนเลย อันนี้จะเกี่ยวกับความแรงของคอมพิวเตอร์ของคุณผู้ชมด้วยนะ อันนี้เราจะมาปรับ core ซี พี ยู อันนี้คือสุดสูงสุดของมันแล้วหมดเอ่อสูงสุดหมดแล้ว อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาปรับนี้ เพราะว่าผมจะปรับ frame rate ให้ถึง สองร้อยสี่สิบ เฟรม เพราะว่าคอมผมก็ได้แค่นี้แหละ อ่าเปิดแค่นี้พอ แล้วก็มันจะให้เราไป restart ใหม่ โอเค บันทึกไปเลย แล้วก็กด restart ไปเลยฮะ แล้วก็รอ พอรอก็อันนี้แล้วแต่เครื่องของใครนะ คือมันเปิดเร็วเปิดช้า อ่า แล้วแต่ความแรงคอม อ่า โอเค เราทางด้านกราฟิกนะฮะ กราฟิกผมจะปรับเป็นที่ หนึ่งพันหกร้อย คูณเก้าร้อย โอเค ดี พี ไอ ผมจะปรับอยู่ที่ สามร้อย แล้วก็เมาส์ผมจะปรับเป็นสีนี้มันมองง่าย อ่ะ แล้วก็บันทึกมันก็จะบังคับเรา restart อีก อ่ะ กดไป แล้วก็รอ โอเค รอไปเลยนะฮะ อ่ะ แล้วก็ตั้งค่าใหม่ โอเค เหมือนเดิม อันนี้แล้วแต่ แล้วแต่ความชอบนะว่าจะมาตั้งให้มันเร็วหรือว่าตั้งให้มัน พอดีกับเครื่องคอมของคุณผู้ชมเอง อ่ะ เราเสร็จจากกราฟิกแล้วเราจะมาดูตัวนี้มีอะไรบ้าง อ่ะ อันนี้ผมไม่ขอยุ่งแล้วกัน อ่ะ โอเค ถือว่าเราตั้งค่าเสร็จหมดแล้ว เราก็มา ดาวน์โหลด เกมกันเลยฮะ อ่า ลงชื่อเข้าใช้ก่อนนะ โอเค เดี๋ยวผมขอตัดเป็นลงชื่อเข้าใช้แล้วก็ดาวน์โหลดเกมเสร็จเลยแล้วกันเนาะ อ่ะ โอเค ไปกันเลย โอเคฮะ หลังจากที่เราดาวน์โหลดเกมหรือว่าติดตั้งอะไรเสร็จแล้วลงชื่อเข้าใช้ใน Google Play Store เสร็จแล้วเราก็ เข้าเกมมาในหน้านี้ พอเข้ามาในหน้านี้เราผมก็จะมาสอนการตั้งค่าเมาส์ไม่กระตุกกันเลย โอเค เดี๋ยวเราจะไปตั้งค่าในโหมดฝึกซ้อมส่วนตัวแล้วกัน อ่ะ คลิกเข้าไปเลย แล้วก็รอนะฮะ อันนี้ น่าจะนานหน่อย เพิ่งได้ สิบสามเปอร์เซ็นต์ ไม่เคลื่อนที่เลยนะ อ่ะ เริ่มเคลื่อนแล้ว อ่ะ โอเค ได้หรือยัง เอาโอเค เราจะมาอยู่ในหน้านี้นะ พอมาอยู่ในหน้านี้ปุ๊บ คุณผู้ชมดูเอ่อขวามือตรงนี้ อ่า ที่มันมีรูปแป้นพิมพ์ ภาษาไทยจะเขียนว่า เอ่อ การควบคุมเกม อ่า เอาไว้ก่อนแล้วกัน เดี๋ยวมาดูกันว่าถ้าหากไม่ตั้งค่าแล้วมันจะหมุนเมาส์เป็นไง มันจะดูเป็นอย่างนี้ ดูกระอึก อ่า มันจะหมุนไม่ไป มันจะเป็นแบบงึก แบบทีเนี้ย อ่า มันจะค่อยๆไปอย่างนี้นะฮะ อ่า มันจะไม่แบบ smooth อ่า โอเค เดี๋ยวเรามาตั้งค่ากันเลย อ่า ขวามือตรงนี้จะเขียนกันว่าการควบคุมเกม อ่า เรามาเปิดตรงนี้ข้างล่างสุด อ่า คลิกตามผมเลย อ่า ตรงนี้ของคุณผู้ชมจะเห็นตรงนี้ไหมคำว่า เอฟ หนึ่ง ถ้าติดตั้งใหม่ๆจะเป็น เอฟ หนึ่ง นะ แต่บางคนก็เป็นปุ่ม Control เป็นปุ่ม X อะไรก็ได้ อ่ะ ดูกันตรงนี้มันจะมีรูป เอ่อ ตั้งค่าเล็กๆอ่ะ มันจะมีรูปน็อตอยู่ตรงนี้ อ่ะ มันจะเขียนคำว่าตั้งค่า คลิกเข้ามาเลย อ่ะ พอคลิกเข้ามาเสร็จแล้วให้คุณผู้ชมหาคำว่า บิตฮะ อ่ะ มันจะเขียนว่าบิต ค่าเดิมของมันที่ตั้งค่าไว้อยู่ตอนนี้คือบิตหนึ่ง ให้คุณผู้ชมคลิกเข้าไปแล้วก็ลบออก อ่า ลบออกก็ตั้งค่ามาเป็นเลขสอง กดสองแล้วฮะ อ่า บันทึกเลย ทีนี้ อ่า X ออกไปได้เลยฮะ อ่า โอเค ตอนนี้ก็จะมาลองดูกันว่ามันจะ smooth ไหม อ่า ตอนนี้ smooth แล้วนะ อ่า นี่คือแบบไม่ ไอ้นี่เลยนะ หันแบบสามร้อยหกสิบองศาก็ไม่กระตุกนะฮะ อ่า โอเค เดี๋ยวเราจะมาทดสอบยิงปืนกันเลย เอ่อ เอาเป็น เอาเป็น A ดับแล้วกัน อ่า ตรงนี้ เดี๋ยวผมขออนุญาตใส่แต่งของเลยแล้วกัน อ่ะ ตรงนี้เก็บเสียงแล้วก็ อ่ะ เอาให้หมด แม็ก อ่ะ แม็กก็เอา เหลืออะไรบ้าง อ่ะ โอเค เดี๋ยวเราจะมาซ้อมยิงเป้ากัน ว่า มันก็ smooth นะฮะ อ่ะ smooth เลยแหละ อ่ะ ไม่ lag เลย ลองไปตั้งค่าตามผมดูนะ ปรับ bitrate ให้เป็นสองนะ หรือว่าผมไม่เคยปรับเป็นสามนะ ลองปรับดูได้นะ จะเป็นยังไงก็บอกผมบ้างนะ ถ้าปรับเป็นสามเนี่ย อ่า โอเค อ่า สำหรับวันนี้ก็ดาวน์โหลดตามผมได้เลยใน BlueStacks ก็วิธีแก้ไขเมาส์กระตุกก็ประมาณนี้ให้มาตั้งค่าที่ตรงเอ่อการควบคุมเกมแล้วก็ดูที่มันตกเป็น เอฟ หนึ่ง อ่ะ แล้วเข้าตั้งค่าแล้วก็มาปรับ bitrate มัน โอเค ปรับให้เป็นสองนะ ผมว่าสองเนี่ยพอดีสุดแล้ว ผมยังไม่เคยปรับเป็นสามเลย ถ้าใครปรับเป็นสามก็บอกผมด้วยนะ มันจะเป็นยังไง อ่ะ โอเคฮะ สำหรับวันนี้ก็พอกันเท่านี้เลยแล้วกัน เพราะว่าผมมาสอนดาวน์โหลด แล้วก็แก้เมาส์เอ่อใน BlueStacks ไม่ให้กระตุก ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่ะ เป็นไงบ้าง ไม่กระตุกนะ อันนี้คือหันผมหันให้ดูเลย อ่ะ smooth ดี อ่ะ โอเค สำหรับวันนี้ก็บ๊ายบายกันเลยฮะ